สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม PXPOS นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งมาแล้วนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อทำการ เริ่มติดตั้งนะครับ จากนั้นคลิก Next ครับ สำหรับใครที่ติดตั้งครั้งแรกนะครับ แนะนำให้ติ๊กถูกที่ Access Database Engine นะครับ และกด Next ครับ รอสักครู่ขณะระบบทำการติดตั้ง Access Database Engine เมื่อถึงหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างในการเลือกสถานที่จัดเก็บโปรแกรมนะครับ ใช้ค่าเริ่มต้นได้เลยนะครับ แล้วก็ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม I agree ตามด้วยปุ่ม Next ครับ เมื่อถึงหน้านี้นะครับให้ทำการป้อน Serial Number ที่ได้รับจาก ทาง Official ทาง LINE Official นะครับ จากนั้นคลิก Install ครับ แล้วรอสักครู่ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Finish ครับ ต่อไปเป็นการเปิดใช้งานโปรแกรมครั้งแรกครับ ให้คลิกดับเบิลคลิกที่ไอคอน PXPOS นะครับ จากนั้นระบบจะทำการสอบถามว่าท่านต้องการเก็บฐานข้อมูลไว้ที่ไหนนะครับ แนะนำเลยนะครับให้ตอบ yes นะครับ จากนั้น เลือก เป็นไปได้ที่สุดนะครับ ให้บันทึกฐานข้อมูลไว้ในไดรฟ์ D นะครับ หรืออย่างน้อยๆให้บันทึกที่ Document นะครับ ตัวอย่างผมขออนุญาต สร้างไว้ในไดรฟ์ D นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่เรา ตั้งชื่อเอง กดปุ่ม Save ครับ จากนั้นระบบจะแจ้งเตือนว่า เราได้บันทึกฐานข้อมูลไว้ที่ไดรฟ์ D colon แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อ PXPOS Database นะครับ กดปุ่มโอเคเพื่อยืนยันครับ แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ใส่รหัสผ่าน 12345 นะครับ การตั้งค่าพื้นฐานตั้งค่าชื่อร้านนะครับ จะอยู่ที่เมนูหน้าหลักครับ จากนั้นคลิกปุ่มตั้งค่าพื้นฐาน ให้ป้อนชื่อร้านรายละเอียดที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ขนาดใบเสร็จที่ร้านใช้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ให้ลง driver ให้สับเสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยเข้ามาตั้งในตรงนี้นะครับ หากร้านท่านไม่มีลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึก ปุ่มนำไปใช้ การเพิ่มสินค้านะครับ แนะนำเลยว่าการ ลบหมวดหมู่นะครับ ไม่แนะนำให้ลบ หมวดหมู่เริ่มต้นนะครับ คือหมวดหมู่หมายเลข0นะครับ ส่วนหมวดหมู่อื่นให้ทำการแก้ไขได้ครับ การแก้ไขให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็แก้ไข แล้วกดบันทึกครับ หน่วยนับสินค้าก็เช่นกันครับ ไม่แนะนำให้ ลบหมวดหมู่รหัสหน่วยนับที่0นะครับ แล้วก็ยี่ห้อสินค้าก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ควรลบรหัส ที่เป็น0นะครับ การเพิ่มสินค้าใหม่นะครับ ไปที่เมนูระบบงานกดปุ่มเพิ่มสินค้า เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ครับ แล้วกดปุ่มสร้างรหัสสินค้าอัตโนมัติ หากไม่มีรหัสบาร์โค้ดนะครับ หากมีรหัสบาร์โค้ดให้ทำการยิงบาร์โค้ดลงที่ช่องบาร์โค้ดหลักนะครับ ทำการป้อนรายละเอียดสินค้าให้เรียบร้อย ใส่ราคาทุน ราคาขายแล้วก็กดบันทึกนะครับ สำหรับการขายสินค้านะครับ ให้ไปที่เมนูขายสินค้า สำหรับการดูรายงานการขายนะครับ ไปที่แถบรายงานนะครับ รายการใบเสร็จขายแล้วกดปุ่มยอดขายวันนี้ การลบรายการใบเสร็จขายนะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ ที่รายการใบเสร็จนั้นๆนะครับ แล้วทำการลบรายการ แล้วก็กดปุ่มโอเคเพื่อยืนยันครับ การส่งออกรายงานเป็น Excel นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมใช้งาน แล้วก็ ขั้นตอนการเปิดโปรแกรมใช้งานครั้งแรกนะครับ